กำลังซื้อก็ ใช้อย่างนี้ครับ สะดวกสบายดี บางคนก็ใช้ <coughs> ไมค์เก่าๆ ครับเคย ทิศยืนนะ วง เอ็กต้านะครับ ที่แถวๆกกลึกนะฮะ นะครับ บ้านกกลึกตำบลน้ำล่อง นะครับ อำเภอลานสักจังหวัดอุทัยธานีครับนะ แกก็เจาะข้างล่างนี้นะครับ เจาะด้านล่าง แล้วก็ เอา หัวไม้เนี่ย ถอดจากหัวไม้นะครับนะ หมุน หัวไม้ออกนะครับ หมุนหัวไม้ออก แล้วก็จะเหลือโครงขนาดเนี้ยแล้วก็มีสายต่อลงก็ประยุกต์ให้ผมใช้นะครับ ช่าง ครับทิศยืนนะครับนะทิศยืน วง น้องเอ็กต้าอุทัยธานีครับ เคยไปใช้ชีวิตอยู่นั่น หลายปีโดยเฉพาะครูเอฟวิ